ตรวจรับบ้านเสร็จแล้ว สิบเอ็ดโมง วันที่ สิบเก้า มิถุนาหกเจ็ด เสร็จหมดแล้ว งวดสุดท้าย เขาขัดล้าง ให้ระดับหนึ่งอ่ะ ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะ กระจกอะไรเขาก็ขัดให้หมด ประปาเดินลอยหมดเลย เพราะว่า ท่อข้างใต้มันรั่ว ก็เลยจำเป็นต้อง เดินลอย เดิมพี่แฟนก็เดินลอยแต่มันเป็นสายยางไง แต่นี้เขาก็เดินท่อให้หมด ติดกระจกอะไรให้ เรียบร้อย อันนี้รอติดเครื่องทำน้ำอุ่น เสร็จหมดแล้ว อันนี้ก็ล้างให้ระดับหนึ่งห้องน้ำจากที่แบบโคตรโทรม เขามีงานที่อื่นต่อไง เร่งแบบสุดๆ แล้วก็โอเคแหละ แล้วก็รอช่างไฟ ต้นเดือนหน้าถึงจะมาทำได้ อันนี้ อันนี้ลูกกร ไม่รู้หายไปไหนอัน อันนี้มันซึมด้านข้างเขาก็ยาให้หมดแล้ว ฮะ คุยกับหนูเปล่า แล้ว แล้วก็อันนี้ ตอนแรกพี่เพนว่าแค่ให้เอาแผ่น แผ่นแบบอลูมิเนียมแบบนั้นอะ มาปิดใช่ไหม เสร็จแล้วเขาทำแบบยาแนว เพราะว่าหลังคามันอยู่ใต้ผนังอยู่แล้ว เขาก็เลยยาแนวอย่างเดียว แต่ก็น่าจะได้อยู่ น่าจะกันฝนสาดได้แหละ ก็ประมาณนี้ สวัสดีค่ะทุกคนมาตรวจรับบ้าน เมื่อวานก็มาลองแล้วนะ แต่มันไม่เสร็จวันนี้เขาบอกว่าจะเก็บให้เสร็จให้หมดเลย นี่ชั้นสอง เสร็จหมดแล้ว ไอ้นี้หน้าต่าง ตอนแรกพี่เพนว่าจะใส่ไม่บานเลื่อนก็บานเกล็ดใช่ไหม เขาบอกว่าไม่ต้องใส่ให้มันโล่งดีอย่างเงี้ยดีแล้ว แล้วคนบอกประมาณสี่ปากก็เลย เออ ทั้งช่างสีทั้งเพื่อนบ้านอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ใส่ก็ไม่ใส่ อันนี้ห้องนอนมั้ง พี่เพนถูหมดเลยนะ มาตั้งแต่เจ็ดโมงวันนี้ถูหมดเลย นี่ เสร็จแล้ว พื้นจากที่แบบว่า เก่ามากเนี่ยเขาขัดแล้วก็ทาลงเลกเกอร์ ทาสีไม้ให้เรียบร้อยหมด แล้วก็เพดาน ประมาณนี้นะคะ นี่บันได บันไดเดิมก็คือตีฝ้าหมดเลยใช่ไหม ก็เอาออกหมดเพราะว่าถ้าเป็นปลวกเป็นอะไรเราจะได้เห็น แล้วก็ตอนนี้ให้เขา ช่วยติดหูประตู ตอนนี้มาเก็บแบบเก็บงานเล็กๆน้อยๆอะ รบกวนช่างเขา อะไร
ไปเอาไส้ไฟก่อน
อ๋อเออใช่ ไม่มีไฟ ไฟ ไฟกว่าจะมาทำ อาทิตย์ต้นเดือนหน้าเนี่ย
อะไรนะ
มีแมวมาคลอดลูกสามตัว แล้วก็มาอ้วกไว้เนี่ย เดี๋ยวต้องมาเช็ด อันนี้ด้านบนอะไรก็ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มนะ เหมือนเดิม หลังคาก็เหมือนเดิม หลังคาไม่ได้กันฝนเลยกันแดดได้อย่างเดียว ฝนสาดหมดเลย เพราะมันสูงไปหน่อย แต่ก็ดีมันก็โล่งดี เคยถ่ายลงไปข้างล่าง อืม ประมาณนี้ จากไม้ที่เลอะมาก แต่นี่ก็แบบว่าเหมือนกับว่าเขามา เขามาเก็บสีไม้อีกรอบนึงไง มันก็เลย มันก็เลยมีเหมือนสีขาวเปอร์เซ็นต์อะมาทาสีขาวทีหลังอะไรเงี้ย แต่ก็ช่างเถอะ ดีกว่าเดิม